Midnight and city lights on the other side. You're calling me up at the same time. I'm in the daylight. You're calling to say hi, but your words, they cry. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah.
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์เสริมทั้งหมดนะครับของ ดัมเบล PowerBlock รุ่น Pro EXP นะครับว่าถ้าคุณลูกค้ามีตัวนี้แล้วต้องเริ่มจากตัวนี้นะครับ Pro EXP แล้วคุณลูกค้าสามารถมีออปชันเสริมในการซื้อเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นเลยครับอันนี้เลยครับฐานครับผมมั่นใจว่าถ้าใครเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับต้องอยากได้ฐานวางดัมเบลแน่นอนครับลองดูนะครับตัวนี้นะครับคือ stage 1นะครับการวางลงไปบนฐานเนี่ยครับเขาออกแบบมาวางพอดีเลยเห็นไหมครับนะครับเราวางสองข้างก็ทำให้การเล่นการยืนเข้าจับเนี่ยเข้ารูปตัว V แล้วจับยกขึ้นเนี่ยทำให้ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับสามารถตอบโจทย์คนเล่นดัมเบล PowerBlock แน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ตัวนี้ครับผมตัวนี้นะครับก็คือบาร์เบลของ PowerBlock นะครับขนาดของมันนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของมันเนี่ยคือ 28 มิลนะครับสุดของความยาวของมันตรงนี้คือ 41 นิ้วนะครับและถ้าเกิดต่อเสริมรวมทั้งหมดเลยนะจะอยู่ที่ 56.5 นิ้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูครับว่าวิธีการแปลงร่างเจ้าดัมเบล PowerBlock ตัวนี้ stage 1นะครับไปเป็นบาร์เบลทำอย่างไรนะครับแต่แปลงร่างทุก stage ได้เลยนะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆจากแค่ก้อนของ stage ที่1นะครับวิธีการทำงานจะเหมือนกันนะครับดูนะครับว่าทำอย่างไรนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับเราเอาดัมเบลนะครับ วางเข้ามา ตรงจุดที่เราจะแปลงร่างเขานะครับแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับ เราก็ดึงตัวปลดแกนออกมานะครับและก็หยิบเจ้าตัวเขาเรียกว่า handle bar ตรงนี้ครับออกมานะครับและก็ใช้ตัวเนี้ยที่เขามีมาให้นะครับใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นครับจะบอกว่าถ้าใครซื้อบาร์เบลเพิ่มเนี่ยจะมี2กล่องนะครับให้มี2กล่องกล่องเนี้ยจะตัวใส่ตัวแกนนะครับส่วนกล่องเนี้ยจะใส่ตัว handle bar นะครับหมายความว่าตัว handle bar ที่มาพร้อมกับชุดบาร์เบลเนี่ยมันจะเป็น handle bar พิเศษของเขาแบบนี้เห็นไหมครับจะมีสติ๊กเกอร์ติดบอกระดับความหนักนะครับแล้วก็เอาตัวที่เขามีที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยหยิบออกนะครับ ใส่ตัวที่มากับชุดบาร์เบลลงไปแทน จากนั้นครับคุณจะปรับน้ำหนักได้ปกติ แต่จะเป็นลักษณะของแกนแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ถ้าจะต้องทำต้องเล่นก็ต้องใส่สองข้างนะครับ อันนี้ผมขยับมานะครับ เห็นไหมครับ วางตัวดัมเบลลงไปก่อนนะครับ ปลดแกนนะครับ ยกตัว handlebar ของเขาออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ของตัวบาร์เบลลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นคุณก็ใส่น้ำหนักได้นะครับ อันนี้ผมใส่สุดที่ 50 ปอนด์นะครับ และอันนี้นะครับก็ต้องมาใส่ที่ 50 ปอนด์เหมือนกัน แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็จะเป็นการใส่น้ำหนักนะครับ อันนี้โหลดไปที่ 50 ปอนด์โหลดไป 50 ปอนด์นะครับสำหรับการรวมน้ำหนักครับจำง่ายๆครับ มันจะมีข้อมูลเป็นสติ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าเราใช้น้ำหนักเท่าไหร่อย่างไรนะครับ วิธีการดูง่ายๆครับ เริ่มจากมันจะมีบรรทัด 4 บรรทัดนะครับ บรรทัดแรกมันจะบอกว่าถ้าเราเอาแกนเหล็กออกจำได้ไหมครับ ตัวดัมเบล PowerBlock เนี่ยมันมีแกนเหล็กมาให้ 2 อัน ข้างหนึ่งมีมาให้แกนเหล็ก 2 อัน อีกข้างหนึ่งมีแกนเหล็กมาให้อีก 2 อัน ถ้ารวมแกนเหล็กไส้ในของมันคือมี 4 แกนนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ถอดแกนเหล็กเลยนะครับ คุณดูน้ำหนักง่ายๆคือดูบรรทัดล่างครับ มันจะเขียนว่าถ้าคุณใส่ 4 แกนเหล็กก็ดูบรรทัดล่างครับว่าคุณไล่น้ำหนักได้เลย ถ้าสีขาวก็คือตอนนี้ของผมนะครับ จะอยู่ที่ใส่สุดสีเขียวก็ดูไปที่สีเขียวครับ เอาใหม่นะครับ ดูบรรทัดล่างสุดครับ ถ้าใส่ครบ 4 แกนเหล็ก ตอนนี้ผมเสียบอยู่ที่สีเขียว ดูสีเขียวครับ หมายความว่าตอนนี้ของผมน้ำหนักทั้งหมดคือ 115 ปอนด์ครับ ตอนนี้เราก็มีบาร์เบลไว้เล่นที่บ้านนะครับ โดยการแปลงร่างจากดัมเบลเป็นบาร์เบลที่ความหนักอยู่ที่ 115 ปอนด์นะครับ ดัมเบลรุ่นที่แปลงร่างเป็นบาร์เบลได้นะครับ ก็คือรุ่น Pro EXP เท่านั้นนะครับ ยังไงก็ตามครับ อุปกรณ์แบบนี้ครับสามารถต่อขยายได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ MLife Shop นะครับ ตามเบอร์หรือ Line ที่ขึ้นอยู่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ